เชิญครับ
ชาติ นะเพราะฉะนั้นอันนั้นก็อาจจะลงตัวยากหน่อยเอ๊ะคำถามต่อไปเราถามไปถึงระดับนั้นเลยสุดอ่านดูประวัติของท่านแล้วนะคะพบว่าในอดีตที่ผ่านมา
ได้เป็น จังหวัดพื้นที่ นั้น เรากำหนดทุกวันพุธ เราจะ
บนของเขาเนี่ยถึงจะสามารถรับเอาไว้เนี่ยนะคะเป็นวิศวกรเนี่ยเขาทำโรงงานได้ เกียรติที่กล่าวที่ทะเลปิดมันฟื้นตัวนะคะมันสวยขึ้นมาอย่างมากมาย
ปฏิบัติงาน มีการจัดทำข้อตกลงร่วมกัน ระหว่างหน่วยงาน เพื่อให้มีการบูรณาการร่วมกัน
มีนาค่ะ เราก็ได้เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการแข่งขัน จักรยาน
หนึ่งในสิบเส้นทางเนี่ยประจำปีเนี่ยที่จะเหมือนการแข่งขันตีกอล์ฟตีเทนนิสอะไรเนี่ยพวกนี้
รัฐบาลก็จะสรรงบประมาณมาดำเนินการ ทำด่านใหม่ซึ่งตอนนี้ก็เสร็จ
เราก็จะใช้ในกลุ่มไลน์เป็นส่วน
ไม่ได้ถามแค่เรื่องร้องเรียนเนาะถามเรื่อง
ศูนย์ละนะคะแล้วก็เป้าหมายการพัฒนาเนี่ยมันก็มีการปรับขึ้นด้วยนะคะ
ได้ได้ทำแผนเป็นแผนเริ่มต้นของปีปีใหม่นะคะแต่ว่า ในในส่วน
นะคะท่านได้มาบูรณาการกับแผนยุทธศาสตร์อย่างไรนะคะเพื่อ
ก็คือในช่วงการดำเนินการกิจกรรมต่างๆนะคะเราก็ได้มีการการศึกษานะคะอย่างเช่นอุทยานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัย
ผู้โดยสารที่ไทย ชมเมือง เป็นรถรางที่คิวยาวมากเลยนะครับกว่าจะได้กำลังจะเดินหน้าไปสู่นะครับเมืองสำคัญที่จะเป็นเมืองมรดกโลกด้วย นะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ก็อายุถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีนะครับสร้างครับที่มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับที่ได้
สวัสดีครับ
ของศาสตราจารย์ รัชวรรณ กาญจนะปัญจาคมนะครับ
และทำงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาค ความสำคัญระดับสากลที่เรียกว่า โอ ยู วี หรือ Outstanding Universal Value
ในนครนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์เหมือนกันและตอนนี้แหล่งท่องเที่ยวที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่ครับ
โควิดมาเนี่ยเรามีประมาณ สองหมื่น คนครับที่เข้ามาที่โรงสีแดงครับ
ภาคใต้เนี่ยเอามาหมดเลยไปซื้อมา ไปอยู่ที่ไหนในโลกเขาไปซื้อมา
ได้ไหม ได้ไหม เรียบร้อยครับ